มันไต่มาแล้วเนี่ย
สวัสดีจ้า สาวตอมกับบ่าวตีนะคะ มื้อนี้สิมาแหย่ไข่มดแดงอยู่ในสวนยางเมืองนะจ๊ะ สิได้บ่สิได้กินบ่นั่นเป็นตะคืออยู่บ่นั่น
มืออาชีพเลยเบิ่ง
มืออาชีพ
สูงแท้ ต้องตอไม้
ใส่ละหางมันนั่น
ต้องตอไม้บนบ่เห็นบนไปบนคอนโดอยู่นะ
โอ้คือสิเห็นเนาะหันนี่เนาะ
สูงโพดบ่
มาแล้วเป็นคอนโดเพิ่นว่า มดเป็นคอนโด เอาลองดูเอา ก็คือบ่เอา แย่ตรงรังมัน
เดี๋ยวเอาตูดมันไปข้างโน้น
เอามือนี้เขาอยากกิน ของชั้นสูง
เดี๋ยว
เอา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  เอาของชั้นสูงมาแล้วฮะนี่ อยู่ที่ฝีมือเขาแล้วสิได้บ่
แข็งแล้ววันนี้ โอ้
เอาเอาเอา
เป็นเงินล้วน
มีไข่ไหม
โอ้ จริงฮะนี่ก็ดัน
มีไข่มันบ่ วิถีชาวบ้านนะคะถึงฮอด ยามแหย่ไข่มดแดงเขาก็สิมาแหย่ไข่มดแดงนะคะ
ยิงล่างงานไป
มีไหม มีบ่มีบ่
นี่ก็แม่มัน
เป็นตาได้บ่เป็นตาได้บ่
แม่มันใส่วะ
ฝีมือได้ไหม คือเป็นตาได้กินน้ำเห็นเนาะอันนี้เนาะ มีไหมห้างนี่
โอ้ ตกไข่ตกไข่ตก
ของสูงอีหลีพี่น้อง
แม่ไข่มันอยู่ห้างใหม่นี่
ห้างนี้เพิ่นว่ามีแย่หลายห้างแล้ว
ห้างแห้งกับพวกนี้ห้างดิบๆอย่างนี้
อ้าวลงมาแล้วผลงาน โอ้ได้อยู่ตัวล่ะ ไป ใส่น้ำ ใส่ทางใส่น้ำแล้วจ้ะทีนี้
หมดละ
เอาเทใส่ในน้ำ โอ้ย หารังถัดไป สิมีบ่ เป้าหมายใหม่ เป้าหมายใหม่ ต้องใช้สมาธิและสายตา ในการแหย่เด้อจ้ะ เอา
นี่ล่ะ นี่ล่ะ ได้มาลัก
มาแล้ว รังนี้มาแล้ว ไข่ใหญ่ ไข่ใหญ่ โอ้โห โอ้โห ได้แล้วนะครับ ไข่ใหญ่ ไข่ใหญ่ โอ้ย หล่นออกหมด เออ ค่อยๆ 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 เอามึง ฮะ หลายอยู่จ้ะ แหย่เสร็จแล้วก็ปล่อยขึ้นต้น เอา ข้างใน ข้างในบ่เห็น วิธีการเลือก เฮาสิใส่น้ำเอาเด้อจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าสิบ่มีมดแดง ถ้าใส่แป้งเนาะ อยู่ข้างล่าง โอ้ ได้หลายพอกินอยู่ ได้เยอะอยู่ นางเด้อ คุณยายแสง ได้มาแล้วนะจ๊ะ สดอีหลีค่ะ ตัวนี้เพิ่งไปสอยมาเลย ไปแหย่มาเลยจ้ะ อันนี้เฮ็ดกินไปแล้วค่ะ รอบนึง เดี๋ยวเฮาสิมาเฮ็ดก้อยไข่มดแดงกินจ้า
มาครับพี่น้อง มื้อนี้ก้อยไข่มดแดงครับ สดๆเด้อพี่น้องนี่ เบิ่งเข้ามาใกล้ๆครับ ตัวมันยังดิ้นอยู่นะ นี่ตัวมีเล็กๆก้อยสดๆปั่นเข้าใหญ่ๆพี่น้อง จำเข้าไป โอ้โห ผักมันนะ